ประกาศเตือนให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมอพยพออกจากพื้นที่ดังกล่าว
น้ำได้ทะลักเข้าท่วมสูงกว่า1 เมตรเต็มพื้นที่แบบไม่ทันตั้งตัว
ฮัลโหลบอม
ครับแม่
แม่ ฮู้ว่าน้ำท่วมกรุงเทพแล้ว บ่มีงานทำแม่ว่ากลับมาเจองานบ้านแม่ก่อนเถอะ
กลับกับกลับครับแม่
พอดีมาปี54น้ำท่วมโดนพักงานไม่มีงานทำทีนี้บอมก็เลยชวนว่าแม่โทรมา ว่าให้กลับบ้านมาทำเกษตรด้วยกัน
ช่วงนั้นคิดยังไงไม่รู้มันตัดสินใจ อย่างไวแล้วล่ะกลับมาช่วยกันทำงานที่บ้าน
ก่อนแม่ก็ทำยาสูบทำนา ทำสวนทำไร่ทุกอย่างที่มันมีภาคเกษตรแม่ทำงานอย่างเหนื่อยทุกอย่างที่มีงานเกษตรแม่ทำทุกอย่างแล้ว พอโตขึ้นลูกเขาก็เรียนรู้แม่เพราะว่าแม่เคยสอนเขาแต่เด็กแล้วเนาะ เกษตรมันซึมซับตั้งแต่พ่อแต่แม่บางปู่ย่าตายายมาแล้ว เพราะว่าเวลาลูกมาลองดูอาจลูกจะชอบก็ได้
ก็นั่งปรึกษากับแฟนนะ แฟนก็ท้อนะเพราะว่ายังไม่เคยเจอ งานอย่างนี้
อยู่นี่เขาทำแบบ เวียนเป็นพืชผสมผสานทั้งปีไงเราไม่เคยทำอย่างนี้เราเหมือนเหนื่อยมากตอนแรกๆมันเหนื่อยอ่ะเราคนไม่เคยตากแดดแล้วมาตากแดด เป็นอาทิตย์เป็นเดือนอย่างเงี้ยก็ชวนพี่บอมว่า ลองกลับดีไหม กลับไปกรุงเทพอีกรอบหนึ่งได้ไหม
ถ้าเราจะกลับไปกรุงเทพมันคงจะต้องไปเริ่มต้นใหม่แล้วล่ะก็เลยตัดสินใจลองอีกครั้งหนึ่ง
ให้เทคนิคเกษตรกรนะครับผมเพื่อประหยัดแรงประหยัดเวลานะครับเราไม่ต้องมาทำแบบเหมือนแต่ก่อน
ไปดูงานมาบ้างดูอะไรมาบ้างก็มาพัฒนาต่อยอดใช้กับตัวเองเรียนจบช่างไฟฟ้าปวสนะครับก็เอาความรู้ที่เราได้เรียนมาประยุกต์ใช้ กับระบบโซลาร์เซลล์อยากให้อำนวยความสะดวกให้พ่อแม่ด้วยแกมันชอบนอนอยู่ตามห้างตามเถียงนาอย่างนี้นะ
สงสัยเขาคิดว่าเขาจะทำภาคเกษตรที่เราไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว <laughs> แม่จะถ่ายทอดวิชาให้หมด <laughs> <laughs> ไม่ให้ไปทำอะไรแล้วทำเกษตรบ้านเรานี่แหละ ถ้ามีลูกอยู่ใกล้ครอบครัวเรามันอบอุ่น
ก็อยากขอบคุณแม่ที่ชวนเรากลับมาเพื่อให้เราได้มาตั้งต้นเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ ทุกวันนี้ก็มีความสุขแล้วครับที่ได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับแฟนได้อยู่กับสวนที่เราทำเกษตรอยู่ ทำให้เรามีความสุขได้ครับ <laughs>